สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ก็ <laughs> ขี้เหร่หน่อยเนาะพอดีเพิ่งกลับมาจากนานะคะ แต่ว่ามีแนวทางมาฝากเลยรีบเอามาบอกเนาะก็คือว่าตอนนี้นะคะเลขของเจ้พรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ถ้าซื้อทันก็ซื้อเนาะเพราะว่าตอนนี้นะอ่าก็งานจากก็เยอะหน่อยนะคะ ก็เลยเอ่อเพิ่งว่างนะ แล้วก็เอาเป็นเลขวังสะพุงกับเลขเจ้พรนะคะสำหรับงวดนี้ถ้าใครนะคะ ชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านถ้าได้โชคจ๋าก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ถ้าชอบก็จัดได้เลยเนาะ มาเริ่มเลขเด็ดกันนะคะหวยนะคะวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งจะได้ตังค์นะคะ ถ้าเน้นเนาะจะเน้นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะ ถ้าตัวกันก็จะเป็นสองศูนย์ สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะสำหรับ หวยพรุ่งนี้นะคะ นั่นก็คือวันนี้นั่นเองแล้วหวยไทยวันที่สิบหกเดือนห้านั่นเองนะคะ เลขสามตัวให้สองหนึ่งหกกับหนึ่งสี่แปดอย่าลืมตัดสองตัวเด้อนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหก สองหนึ่ง สองหก หนึ่งสี่สี่แปดแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ อันนี้จ๋าตัดให้เนาะก็อยู่ที่เพื่อนๆจะตัดตัวไหนใช่ไหมคะ แล้ว อ่ะแล้วคราวนี้นะคะสำหรับอาจารย์คมเดชทองมีนะคะ คมเดชทองมีเนาะให้ล่างมาชุดเดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้านะ อันนี้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเต็มๆเลยหางเดียวแล้วถ้าอ่าแชมป์นะคะก็จะให้มาเนาะก็จะมีเก้าห้า เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้าแต่ถ้าอัดหนักๆนะคะ อัดหนักๆอ่าเม็ดเดียวเลย นั่นก็คือห้าเก้าแต่ให้เน้นล่างนะคะห้าเก้าเก้าห้าเนาะอย่าลืมคู่โต๊ดกันเลยต่อมานะคะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะ เจ้าพายุนั่นเองให้มาสองสองห้านะคะให้มาสองสองห้าแล้วก็จะเป็นสี่เก้าใช่ไหมห้าสาม แปดศูนย์ สองห้า สองสี่ ห้าศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะอันนี้นะคะถ้าเป็นวิ่งก็สองกับห้านะบนถ้าล่างก็สี่ตัวเดียว แล้วหลายท่านถามมานะคะรออยู่นะคะนั่นก็คือของเจ้พรนะให้มาชุดสามตัวนะสามศูนย์สี่ ศูนย์สองห้า สี่สี่หนึ่งนะคะเบิ้ลหามหรือเปล่าเราไม่รู้นะสองตัวนะศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สองห้าห้าสอง สองศูนย์แล้วก็ศูนย์สองสุดท้ายเลยสี่สี่นะคะอันนี้ของเจ้พรซึ่งหลายท่านนะคะรอชมอยู่นะคะของเจ้พรก็จะมีทั้งชุดที่แปลตัวเลขออกมานะอ่ะอันนี้จะเป็นแบบว่าไม่ไม่ได้แปลให้เพื่อนๆดูเอาคาดเดาเอาเลยนะคะอ่ะก็อันเดียวกันนั่นแหละนะแล้วคราวนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านต้องขออภัยด้วยเนาะแสงแมงนะคะอ่ะแล้วก็มาดูนะคะเลขวังสะพุงนะคะเลขวังสะพุงหลายท่านอ่าอาจจะดูไม่จบนะคะจะให้ไปแล้วก็มาดูตอนต่อไปเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะหลังจากที่ดูไปแล้วเนาะก็ถ้าถ้าให้จ๋าสรุปนะคะจากข้อมูลที่จ๋าให้ไปเนาะก็จะเป็นอ่าเลขของเจ้พรของอ่าคุณไก่วุฒินันท์ใช่ไหมคะแล้วก็อ่าจะเป็นของอีกหนึ่งท่านแอดแชมป์เนาะแล้วก็อ่าหลายท่านนะคะที่ถามเข้ามาว่าแล้วคลิปนี้นะคะคุณจ๋าดูแล้วอ่า น่าจะเล่นชุดไหนนะคะก็คือว่าถ้ามันชนนะจะชนสองห้ากับห้าศูนย์นะสองห้ากับห้าศูนย์นะคะอ่ะแล้วถ้าเป็นเลขวังสะพุงที่หลายท่านถามมานะคะหกเก้าแปดนะคะเลขวังสะพุงหกเก้าแปดดังนั้นนะคะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะเฮงๆรวยๆนะคะหกเก้าแปดแล้วก็อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะหกเก้าเก้าแปดแล้วก็หกแปดนะคะอันนี้ก็อย่าลืมเลยสำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาอ่าให้กำลังใจจ๋าเนาะก็ตอนนี้แม่อาการดีขึ้นแล้วนะคะหลายท่านนะบอกว่าชอบสวนผักของจ๋าจ๋าก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะตัดผักแล้วนะคะแต่ของพี่ชายเนาะของจ๋ายังไม่ออกนะคะยังไม่พอพอตัดเลยก็อ่า เอฟ ซี บางท่านก็เป็นห่วงเนาะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่ก็สู้ๆนะคะก็มีเวลาหาข้อมูลให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆนะคะสี่โมงเย็นขอให้ถูกหวยกันทุกคนสวัสดีค่ะ